ก่อนแป๊บนึงนะ ไปนะอ่ะเจมส์พูดถึงงานนี้หน่อยลูก L'Oreal
L'Oreal Paris Hyaluron Pure นะครับผมข้างหลังผมได้เลย ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เมกะบางนานะครับผม นี่ก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรมีซาลอนอยู่ข้างในด้วย ที่คุณสามารถแบบมาสระผมได้แล้วก็มาเป่าผมอะไรอย่างเงี้ยให้มาลองใช้ให้มาลองใช้เนี่ย
อืม
Elseve Hyaluron Pure กันดูว่ามันจะเลิศขนาดไหนจะ so gorgeous ขนาดไหน
อืมวันนี้
เห็นว่าผลิตผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ คนมีปัญหาหนังศีรษะมันอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้แล้วก็ดีด้วย
ใช่ก็คืออันเนี้ยคุณไม่ว่าคุณจะมีแบบอ่ะปัญปกติเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาผมมันอย่างงี้ใช่ไหมแล้วถ้าคุณใช้แบบเออแบบพวกแชมพูลดมันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผมคุณแห้งแต่อันเนี้ยไม่นะจ๊ะมันจะทำให้ผมคุณเนี่ยมันน้อยลง แล้วก็แบบมันสามารถแบบมันจะเคลือบผิวด้วยไฮยาลูรอนทำให้แบบผมเนี่ยชุ่มชื้นด้วย
อือหือ
ลดมากหอมมากด้วย ชอบมาก
เออการันตีแล้วจากเรา
การันตีแล้วผมใช้ทุกวันนะผมแล้วผมปกติอะผมเป็นคนที่สระผมเช้าเย็นตลอด
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้แบบ อ่ะคือผมอะส่วนตัวผมชอบสระผมไม่รู้เป็นอะไร รู้สึกว่า ถ้าถ้าไม่ได้สระผมแล้วรู้สึกว่าเออวันนี้ขาดหายอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่ด้วยความที่สระผมเช้าเย็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผมแห้งนิดนึง
ค่ะ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยไม่ไม่ไม่แห้งเลยใช่แล้วก็ไม่มันด้วย
เออ ตอบโจทย์คนที่ชอบสระผมของเรา
ใช่ ครับ จริงใช่แล้วก็สำหรับคนที่ไม่สระผมก็ตอบโจทย์เหมือนกัน เอาเพราะว่าอันนี้มันมันล็อกความแบบล็อกความมันแบบไม่ไม่ให้มันเยอะมากแล้วก็แบบให้
เออเออเออ อ่า อ่าเออ อ่าชุ่มชื้น
แล้วผม
ชุ่มชื้น
เออ
สวย
เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะ
นี่โมงเออ
คุณยังไม่สระผมสองสามวัน คุณก็ใช้อันนี้ก็ยังหอมอยู่
ก็คือสระวันเดียวอยู่ได้หลายวัน
แต่แต่สาเถอะ สาเถอะครับ
เอออ่ะฝากหน่อยเผื่อใครอยากมาเยี่ยมเยือน บ้านหลังนี้
ครับผมฝากด้วยนะครับ ตอนนี้เอ่อเรียกว่า L'Oreal Paris Elseve Hyaluron ตอนนี้มาจัดบูธกันที่เอ่อเมกะบางนาครับ
ค่ะ
ก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ข้างข้างในมีเอ่อซาลอนด้วยให้คุณได้ลองสระผมใช้อันนี้ดูมีทั้งแชมพูมีทั้ง conditioner เลย แล้วก็เรียกว่าอะไรเขาจะมีเป่าผมให้ด้วย
อืม
ใช่สำหรับใครที่ยังไม่ได้สระผมมาก็ลองมาสระผมที่นี่เปลี่ยนบรรยากาศดูครับผม
จะมีถึงเมื่อไหร่
จะมีถึงเมื่อไหร่นะครับ
อยาก
<laughs> ก็มีถึงตามนั้นแหละครับผม
ตามด้านล่างนี้
คุณเจมส์คุณเจมส์เห็นคุณบนรถไฟฟ้าไหมคะเป็นยังไงว่าความรู้สึกที่เห็นตัวเองกับที่ชมบนรถไฟฟ้าที่เขาแรปไป
เฮ้ย เอาจริงๆ ตอนแรกผมเขินนะ เพราะว่า เห็นเห็นหน้าตัวอยู่รถไฟฟ้าแบบก็เวลาผมไปเดินสยามเวลาผมไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพอเพื่อนผม เข้าขึ้น บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาให้ผมดูว่า เฮ้ย วันนี้มึงมารับกูด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออก็ก็ดีใจครับดีใจรู้สึกภูมิใจตัวเองด้วย แล้วก็รู้สึกเห็นตัวเองเต็มกรุงเทพเลย
ใช่
เออ
หน้าหน้าตึกแกรมมี่ก็มี ตรงตรงข้างใต้ตึกแกรมมี่ก็มี
เออ
หน้าคอนโดผมก็มีแถวบ้านผมมีครับเพื่อนผมก็เจอหมดก็แบบ เออ ผมเป็นคนทุกที่จริง ๆ
อย่างตัวเจมส์เองอ่ะเคยนับไหมว่าวันหนึ่งที่แบบตื่นมากลับ
เออ
เห็นตัวเองเห็นตัวเอง
บ้านเราเห็นตัวเองแบบนั้น
โอ้ผมว่ายังต่ำนะ ต้องมีสี่ห้าครั้งอ่ะ สี่ห้าครั้ง รวมๆกัน เพราะว่าปกติก็ไปทำงานก็จะไม่ได้เห็นอะไรมากนะแต่ว่าระหว่างขับรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นทางกลับทางไป
มีถ่ายไหม
ไปเซฮาย
อะไรครับ
ถ่ายถ่าย
ไหมได้เซ
เออ
ไหม
ฮายไหม
มีถ่ายเก็บไว้แต่ก็แบบเขินตัวเองเหมือนกันแบบเดี๋ยวถ้าลงก็เอ้ยดูเขินตัวเองไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็เขินตัวเองแหละชอบชอบชอบดู
เออ
คุณแม่
เออแต่ไม่หนิงลงกี่เลยเนาะ
คุณแม่หนิงลงบ่อยมากนะ
ไม่หนิงลงบ่อย
แม่หนิงตอนนี้เป็น influ ท่านเป็นเป็นแฟนคลับโน้ตหนึ่งนะ
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้แม่หนิงคือเรียกว่าอะไรอ่ะปกติเวลาเขาลง
เออ
story เวลาลงโพสอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีคำบรรยาย
อ่า
แล้วคำบรรยายของเขาเนี่ยคือโหไม่รู้ว่าเป็นแม่หรือเป็นแฟนคลับ <laughs> คืออวยลูกอย่างกับอะไรงงมาก
เออ เออ
ชอบไหมคะชอบไหม
อะไรครับ
ชอบไหมกับความ
ชอบชอบก็เขินนิดนึงครับแต่ก็แต่ก็โอเคก็ดีกว่าด่า
แม่มีแบบชมชมต่อหน้าน้องเจมส์หรือแบบเขาอวยในไอจี
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเขาจะอวยในไอจีเอาแล้วค่อยแบบพอถ้ามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่า
อืม
เอออันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้อวยขนาดนั้นใช่แต่ในไอจีก็จะอวยเยอะเป็นพิเศษเพราะว่า
อ่า เออ เออ
เออเรียกว่าอะไรอยากอยากให้อยากให้คนก็อวยลูกเราเหมือนกันมั้ง
เออ ก็เขาภูมิใจในตัวเราไงเออหนุ่มฮอตไง
ครับผมดีแล้วครับดีแล้วดีแล้วผมก็ผมก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันครับ
เออเออ อ่ะอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดเพิ่งไปกับ fashion week ใช่ไหม
ใช่ครับใช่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 เพิ่งไป
เอออ่ะเล่าสักนิดนึง
เพิ่งไปปารีสมาครับไปเอ่อเรียกว่าอะไรเป็นแฟชั่นโชว์ครั้งแรกกับเอ่อชาแนลครับผม
อืม
ก็ดีใจมากๆตื่นเต้นมากๆแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากๆก็รู้สึกว่าเอ่ออะไรรอบตัวมันติด glam ไปหมดเลย
เออ
แต่ก็รู้สึกว่าเป็นทริปที่ผมได้เจออะไรใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษมา เยอะขนาดนี้นานมากๆแล้ว
เออ
อืม
ใช่แล้วก็แล้วก็ดีใจครับรู้สึกว่าเออกลับไปเป็นรู้สึกว่าเออเราก็เป็นเด็กอินเตอร์นี่หว่า
เออ
ห่างหายมานาน
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับพี่เจ
เออ เออ
อะไรครับ
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงบ้าง
สระผมไปครับ
อ่าก็จริง
เศร้าแล้ว
ในเรื่องของอ่าการ represent brand หรือว่าหรือว่าการไปชมหรือว่าการไปปฏิสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ด้วยตัว Chanel เนาะเขาก็จะมีแบบเรียกว่าประวัติศาสตร์มาค่อนข้างนานเลยครับมีใครทำนู่นทำนี่บ้างสถานที่นี้เป็นอะไรโรงงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีเวิร์กช็อปไปให้
ค่ะ
อ่า
คือ เรื่องช่วงช่วงระหว่างที่ผมอยู่ปารีสเนี่ยครับเขาก็จะพาไปแบบอพาร์ตเมนต์ของ Gabrielle Chanel อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์ของ
อ่า ค่ะ
ของตัวแบรนด์ให้ให้เราได้อินกับแบรนด์มากขึ้นให้เราได้รู้จักตัวแบรนด์มากขึ้นแล้วแบบเวลาเราเอาไปพูดหรือหรือว่าเวลาเอาไปสัมภาษณ์เลยครับเราก็เออจะรู้ว่า background เป็นยังไง มันจะทำให้แบบ เออคือผมก็ไม่ไม่เคยรู้แบบเรียกว่าอะไร background ของแต่ละแบรนด์เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยครับ เออใช่ก็พอได้รู้แล้วก็รู้สึกว่าเอออินมากขึ้น แล้วก็รู้สึกมีเรียกว่าสวมจิตวิญญาณของความ ชาแนลเข้าไป
เออ
เออใช่ใช่ก็เป็นอะไรที่ใหม่มากๆครับเป็นอะไรที่ใหม่
ถือว่าเปิดประสบการณ์เนาะ
เปิดประสบการณ์
อือหือเออ
มีประทับใจตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะในทริปนี้
ประทับใจที่ไหนเหรอประทับใจ อ่า daddy ปาร์คซอจุนครับ
ยังไงเล่า moment นั้นหน่อยเล่า
อกอก
moment นั้นหน่อย
เออเขาน่ารักมากเขาน่ารักมากครับ ใช่คือผมอะก็ติดตามเขามาแบบเขา
อืม
คือเขาอะเป็นเป็นนักแสดงเกาหลีคนแรกที่ผมดูเลยด้วยซ้ำผมดูตอนนั้นผมดูเอ่อเลขาคิม
อ่า
อุ้ยดูไปกันเลย
อ่า
เลขาคิม แล้วก็อีแทวอนคลาสอะไรพวกเนี้ยผมดูเขาเยอะมาก
เออ
แล้วผมก็แบบตื่นเต้นแบบไปเจอเขาตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขามาเลยผมไปเจอเขาตอนดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมว่าโอ้เขามาด้วยเหรอ
เออ แล้วคุยอะไรกับเขาคุยอะไรกับเขา
ผมก็ผมก็เข้าไปแล้วบอกเออ안녕하세요 เจมีไนน์입니다
จริงปะเนี่ย
사랑해요
เออ
จริง
inner นี้ด้วยใช่ไหมคะ
사랑해요 นี่มาท้ายๆ
อ่า
ตอนแรกเขินอยู่เขาโอ้สวัสดีครับ หรือเขาพูดสวัสดีครับ
เอ้ยน่ารัก
ใช่แล้วคือเขาก็แบบเขาก็คุยอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าเออผมว่าติดตามติดตามผลงานเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมดูซีรีส์เขา
อ่า
I watch the series อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออ
เขาบอกว่าโอ้ which one
เออ
ตอนนั้นตื่นเต้นอยู่
เออ
โอ้ the cooking one อะ cooking one โอ้ you mean Itaewon Class
เออ
yes yes
นี่นี่แฟนตัว
yes
จริง
and and you C E O one อะ
เออ
โอ้ yeah
เออนี่ ล่ะนี่ล่ะเออ
yeah yeah ก็ ก็คุยกันคุยกันคือเขาน่ารักมากครับเขาน่ารักมากแล้วก็แบบ เออคือ เรียกว่าเป็น daddy ได้เลย
เออ
daddy พัคซอจุนนะ
แล้วแล้วที่มาของการถ่ายรูปช็อตนั้นเป็นยังไงบ้างเจมส์
ก็เสร็จจากงานแล้วครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรเขาจะมี กินข้าวกันที่ที่งานเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็กินข้าวกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ่ายรูปก็แค่นั้นเลย
เอ้ยเราเขาบอกว่าเพื่อนซีเลยนะ
เขาเขาโอบเอวผมก่อนไง
เออ
เขาโอบเอวผมก่อนผมก็อ๋อโอเค
ได้สิ เออ
ไม่ daddy
เรา
ทำมาทำกลับไม่โกง
เราเราเข้าไปขอเขาถ่ายหรือว่าเขาแบบว่า
จัดเฟรม
ชักชวน
คือเขา
ให้
เออ
คุยเขาเขาเขาเป็นคนที่ชิลมากครับ
อ่า
คือเขาก็แบบเออถ่ายถ่ายรูปได้อะไรได้หมดเลย ใช่ใช่มีมีอีกหลายท่านมากๆในงานอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเจอแบบเออพี่หวังยี่ป๋ออะไรอย่างเงี้ยครับเอ
อืม อ่า
อเนี่ยก็ก็
เออ
โกอินเตอร์
เออ
สุด
<laughs> นั่นแหละ
เออเออเออ
ใช่เขาแบบเขามามาเท่ๆนะพี่หวังยี่ป๋อ
เออ อ่าอ่าอ่าได้คุยอะไรมา
ยายาก็
เออ
ใช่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 
เออ
ประสบการณ์ที่ดี
เออ
ครับผม
อย่างนี้มันต่อยอดกับเราไหมคะแรงบันดาลใจด้านไหน
คือผมอะเรียกว่าอะไรคือเริ่มเริ่มอินกับเรื่องแฟชั่นมากขึ้นหลังจากที่ไปอันนี้เลยนะเพราะรู้สึกว่าคือผมไม่เคยรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของแบรนด์แบบแบรนด์แฟชั่นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วคือแบบพอได้รู้แล้วแล้วพอได้ไปเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแล้วจริงๆอะรู้สึกเออมันมีอะไรเยอะกว่าที่แบบ
อ่า
เยอะกว่าที่เราเห็นเยอะมากๆเลยอะเราเห็นก็ว่าจึ้งแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันแบบพอได้รู้ข้างในไปอีกก็รู้สึกว่าเออ so gorgeous จริงๆเลยอะ everything so good very good อะก็รู้สึกแบบ
เออ
เออนะมันมันมีอะไรที่ให้ศึกษาเยอะ ก็ก็อยากลอง ไป explore เยอะๆดูครับว่า
อืม
เป็นยังไงบ้าง
เออ อ่ะอีกล่าสุดเปิดธุรกิจใหม่ใช่ไหม
อ่ะใช่ครับใช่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 
อ่าชื่อว่า
เออธุรกิจใหม่ชื่อว่า Pick Me Up นะครับทุกคนครับนี่
เออ
เป็นเอ่อ feel ตอนนี้มีขายอยู่แค่คอหมูย่าง
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวอีกอีก อีกไม่นานเกินรอ เดี๋ยวจะมีอีกหลาย ๆ เมนูเข้ามาครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำจิ้มแจ่วขายแยก
อือหือ
เพราะว่าส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันเออ
เสียงเรียกร้อง
อันนี้
อร่อยแล้วเสียงเรียกร้อง
เออ
อันนี้เป็นธุรกิจแรกเลยไหมคะ
เออ
เอ่อธุรกิจแรกธุรกิจแรกเป็นเอ่อ ดี วาย ครับเป็น เสื้อเป็นเป็นเสื้อแบรนด์ผมเองใช่
อือหือ อืมอืมอืม
อันนี้แบรนด์ที่สอง
อืม
แล้วก็น่าจะมีอีกแต่ว่าก็รอติดตามกันได้ครับก็อันนี้ตั้งใจทำ Pick Me Up อยู่ก็ฝากติดตาม Pick Me Up ด้วย
ทำไมทำไม
เออเออ
คอหมูย่างเออ
ผมว่าชอบกินคอหมูย่างไงคือหลาย
อ่ะ
ๆ คนก็น่าจะรู้ว่าผมชอบกินคอหมูย่าง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าด้วยเพื่อนแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขาทำ เขาทำคอหมูย่างอยู่แล้ว แล้วเขามาทำให้ผมกินตอนผมอยู่แฮโร่รู้สึกอุ้ยอร่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย ก็เลยโตมาก็เลยเริ่มเข้าใจความเป็นธุรกิจมากขึ้นละ ก็เลยติดต่อเขากลับไปว่าเออแม่ออนครับอยาก
อ่า
อยากทำนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเรามาทำด้วยกันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้ทำขึ้นมาแล้วก็
อ่า อือหือ
เรียกอะไรมีมีนู่นนี่มาใหม่ที่ต้องปรึกษากันเยอะมากๆคือรู้สึกว่า เออนี่แหละการทำธุรกิจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอน
แต่ก็ดีใจครับดีใจ เพราะว่าได้ทำอะไรที่ได้ขายอะไรที่ตัวเองชอบมากๆด้วย
อืม
แล้วก็เป็นอะไรที่เราสามารถควบคุมคุณภาพได้ด้วย
ค่ะ
อืมก็รู้สึกว่า เออเราชอบอันเนี้ยเราอยากให้ทุกคนอื่นลองกินดู ถ้าถ้าคนอื่นจะชอบก็ก็สั่งก็สั่งเพิ่มได้อีกแต่ไม่ชอบก็ติมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเรียกว่าอะไรอ่ะเมนูใหม่ๆ
อืม อ่า
หรือว่าอ่ะทำอันนี้แบบแก้ไขสูตรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ตอนนี้ออเดอร์ถล่มทลายอยู่นะคะ
ใช่วันนี้เห็นแม่ผมบอกมาว่าสิบนาทีหมดแล้ว
เออ
ใช่วันนี้วันนี้เปิดขายครับก็เออเดี๋ยวแต่แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้เปิดขายแบบทุกวันนะเพราะว่าหลังบ้านยังไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้น
ตอบ ค่ะ อ่า
อืมใช่แต่ว่า
เออเออ
ถ้ากระแสตอบรับมาดีก็เดี๋ยวจะไปเปิด pop-up หรือว่าไปเปิดสาขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตอนนี้ต่อล็อตหนึ่งเท่าไหร่ในการรับออเดอร์
อะไรครับ
ล็อตหนึ่งอะเท่าไหร่ในการรับออเดอร์แต่ละครั้ง
ตอนนี้ได้ max สุดประมาณแบบสองสองสามร้อยกล่องไม่เกิน
อ่า
ต่อวันที่
ต่อต่อวันที่
ตอนที่เปิด
อ่าที่เราเปิดล็อตอืม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
กลุ่มลูกค้าเป็นใครคะ
อยากขยายโรงงาน
อะไรครับ
อยากขยายโรงงาน
เดี๋ยวน่าจะต้องมีครัวกลางเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ location ของที่ทำอ่ะค่อนข้างที่จะไกลแบบหลายๆคนใช่
เออ อ่า อ่า
แล้วเวลาแบบเจอค่าส่งอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะตกใจว่าเออทำไมไกลจังอะไรเงี้ย
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ <laughs> ขอขอขยายขอขยับขยายก่อนแล้วเดี๋ยวไปไปมีครัวกลางอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวค่าส่งน่าจะถ้าถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะใกล้มากขึ้นครับ
เออ
ตอนนี้มี feedback เกี่ยวกับอ่าธุรกิจของเรายังไงบ้างคะที่เริ่มทำมา
อ่า
feedback
ดีครับดีครับดีดีผมเห็นหลาย ๆ คนก็เรียกว่ารีวิวกันเข้ามาใน TikTok ในนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะครับที่ที่รีวิวเข้ามาก็
เออ เออ
ดีใจครับดีใจที่มีหลาย ๆ คนชอบ แล้วก็กดสั่งกัน
อือหือ
อืมกระแสดีมากๆกระแสดีมากๆ
อืม
กับการเป็น ซี อี โอ มันเหนื่อยไหมคะ
ก็ ก็ถือว่าเพิ่มงานให้ตัวเอง <laughs> แต่ก็เป็นงานที่เรารู้สึกเออเต็มใจที่จะทำเพราะว่าก็ชอบด้วยชอบทำธุรกิจด้วยเราเราเรียนมาทางด้านนี้ด้วยเรียนทางด้านสตาร์ทอัพด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกเออ
อ่า
เวลาได้ทำจริง เวลาได้ได้ ได้ศึกษากับมันจริง ๆ ได้ลงมือทำจริง ๆ ก็รู้สึกเออได้เรียนรู้จากมันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม โอเคนะเออเออ
ครับ ขอบคุณมากนะคะเจมส์เดี๋ยว
ผมครับ
อินเสิร์ตเลยลูก
เกิดนิดนึง
ถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนนะ